อันนี้เป็นหนังสือที่แม่พีทอะชอบให้น้องอ่านให้น้องฟังเนอะเพราะว่าแม่พีทอยากให้น้องแบบรักการอ่านนะคะ ก็เลยให้เขาอะเริ่มอ่านตั้งแต่เป็น baby เลยนะคะ อ่านให้เขาฟังแล้วคำพูดแรกที่เขาพูดได้ก็คือคำว่าอ่านนะคะ ทีนี้แม่พีทอะไปเจอหนังสือที่แบบว่ามันสวยด้วยภาพสวยด้วยแล้วก็เนื้อหาดีด้วยนะคะ เหล่าหนังสือพวกนี้เลย หนังสือพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือที่เป็นแบบ มีภาพสีสวยงามนะจ๊ะ แล้วก็นี่เลยนะ เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะคะ เพราะว่าแม่พีชอยากให้น้องเป็นเด็กสองภาษาเนอะก็เลยอยากสอนภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาแรกก่อนนะคะ เพราะว่าภาษาไทยมันเป็นภาษาแม่เนอะเดี๋ยวยังไงเขาก็พูดได้อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ภาพเขาจะสวยนะคะ สีคมชัดมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ที่แม่พีชชอบอย่างหนึ่งคือของเขานะคะ จะมีนี่จ้ะเป็น workbook ด้วยนะ เล่มนี้นะคะเป็น workbook ที่แบบ My First Workbook นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก practice ให้น้องนะคะ เริ่มต้นแรกๆนะคะ ได้ทำ practice นะคะ ฝึกทำนะคะ น่ารักมากแล้วก็แบบดูเก๋ไก๋มีสาระมากนะคะ นี่นะคะเล่มต่อไปที่แม่พีชอยากแนะนำนะคะ อันนี้เป็น Velvet Fantasy นะคะ ก็คือจะเป็นหนังสือที่แบบสามารถให้ลูกอะ touch it อะได้แบบสัมผัสว่าเอ้ยนี่นะเป็นกำมะหยี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบ invitation นะคะ มีกิจกรรมให้ลูกทำเยอะมากเลยนะสำหรับเล่มนี้ทุกคน แม่แม่จ๋าเล่มต่อไปที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ เป็น set book แม่แม่นี่เหล่าเซตนี้เลยนะ เป็นเซตของแบบเจ้าหญิงจ้า นี่นะคะมีทั้งแบบมู่หลานซินเดอเรลล่านะคะ เนี่ยค่ะแม่แม่ แม่แม่คนไหนสนใจนะคะ ก็ไปจัดกันได้ที่ welbee ค่ะ มีหนังสือให้เลือกมากมายนะจ๊ะ ใครสนใจไปจัดกันได้นะคะ บ๊ายบาย